อยากให้ เอส พี วาย ทำประเทศที่มีผู้ใช้งานสื่อโซเชียลมากที่สุดค่ะ โดยวัดจากอัตราผู้ใช้งานโซเชียลต่อจำนวนประชากร ขอบคุณค่ะ Thank you เอ็นดูเจ้าของ เอส พี วาย จริงๆมีแต่คนขอให้ทำคลิปทุกวันเลยแง่ ถ้าพี่ เอส พี วาย ไม่สะดวกลงคลิปก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เอส พี วาย ลงคลิปทุกวันคงจะเหนื่อยแหละดูออก ขอให้อ่านคอมเมนต์หรือกดใจให้ก็ดีแล้วค่ะ ถ้าตอบคอมเมนต์ด้วยยิ่งดี แต่สำหรับแอดแล้วเนี่ย อ่านตอบคงไม่พอ ขออนุญาตนำมาทำเป็นคลิปไปเลย แน่นอนวันนี้ก็ตามคอมเมนต์นี้เลยว่า เอส พี วาย จะมาจัดอันดับ สี่สิบหก ประเทศที่มีผู้ใช้งานโซเชียลมากที่สุดในโลก โดยในปี สองพันยี่สิบ สื่อโซเชียลที่มีอิทธิพลต่อโลกนี้ อันดับหนึ่งยังคงได้แก่ Facebook อันดับสอง YouTube อันดับสาม WhatsApp อันดับสี่ Facebook Messenger อันดับห้า WeChat อันดับหก Instagram และอันดับเจ็ด TikTok แล้วประเทศไหนใช้งานสื่อโซเชียลมากที่สุด งั้นเราไปดูกันเลย ญี่ปุ่นใช้งาน สี่สิบห้า นาทีต่อวัน เกาหลีใต้ใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาทีต่อวัน สวิตเซอร์แลนด์ใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สิบแปด นาทีต่อวัน เนเธอร์แลนด์ใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาทีต่อวัน เยอรมนีใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาทีต่อวัน ออสเตรียใช้งาน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีต่อวัน เดนมาร์กใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สามสิบสาม นาทีต่อวัน เบลเยียมใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สามสิบหก นาทีต่อวัน United Kingdom ใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีต่อวัน ฝรั่งเศสใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีต่อวัน ออสเตรเลียใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีต่อวัน นิวซีแลนด์ใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อวัน สวีเดนใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีต่อวัน ไอร์แลนด์ใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเก้า นาทีต่อวัน แคนาดาใช้งาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเก้า นาทีต่อวัน สเปนใช้งาน หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีต่อวัน อิตาลีใช้งาน หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีต่อวัน ฮ่องกงใช้งาน หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีต่อวัน ไต้หวันใช้งาน สองชั่วโมงต่อวัน โปแลนด์ใช้งาน สองชั่วโมงต่อวัน อิสราเอลใช้งาน สองชั่วโมง สองนาทีต่อวัน สหรัฐอเมริกาใช้งาน สองชั่วโมง สามนาทีต่อวัน โปรตุเกสใช้งาน สองชั่วโมง สี่นาทีต่อวัน สิงคโปร์ใช้งาน สองชั่วโมง แปด นาทีต่อวัน ประเทศจีนใช้งาน สองชั่วโมง สิบสอง นาทีต่อวัน โรมาเนียใช้งาน สองชั่วโมง สิบสาม นาทีต่อวัน ประเทศเวียดนามใช้งานโซเชียลมีเดีย สองชั่วโมง ยี่สิบสอง นาทีต่อวัน ประเทศอินเดียใช้งาน สองชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาทีต่อวัน ประเทศโมร็อกโกใช้งาน สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีต่อวัน ประเทศรัสเซียใช้งานโซเชียลมีเดีย สองชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีต่อวัน ประเทศมาเลเซียใช้งาน สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อวัน ประเทศตุรกีใช้งาน สองชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีต่อวัน และประชากรชาวไทยใช้งานสื่อโซเชียลมีเดียโดยเฉลี่ย สองชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีต่อวัน และแอดขอถามเสริม และคุณผู้ชมล่ะใช้งานสื่อโซเชียลมีเดียต่อวันกี่ชั่วโมง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ ไปดูต่อกันเลย ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ใช้งาน สองชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีต่อวัน ประเทศอียิปต์ใช้งาน สองชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาทีต่อวัน ประเทศกานาใช้งาน สามชั่วโมง หนึ่ง นาทีต่อวัน ประเทศซาอุดิอาระเบียใช้งาน สามชั่วโมง สอง นาทีต่อวัน ประเทศแอฟริกาใต้ใช้งาน สามชั่วโมง สิบ นาทีต่อวัน ประเทศอาร์เจนตินาใช้งาน สามชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีต่อวัน ประเทศเคนยาใช้งาน สามชั่วโมง ยี่สิบสาม นาทีต่อวัน ประเทศเม็กซิโกใช้งาน สามชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีต่อวัน ประเทศอินโดนีเซียใช้งาน สามชั่วโมง ยี่สิบหก นาทีต่อวัน ประเทศไนจีเรียใช้งาน สามชั่วโมง สามสิบ นาทีต่อวัน ประเทศบราซิลใช้งาน สามชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีต่อวัน ประเทศโคลอมเบียใช้งาน สามชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีต่อวัน และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งของโลกได้แก่ ประเทศฟิลิปปินส์ โดยคนฟิลิปปินส์โดยเฉลี่ยใช้งานสื่อโซเชียลไปทั้งหมด สามชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีต่อวัน ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะนะ แล้วคุณผู้ชมล่ะ ใช้งานโซเชียลมีเดียตัวไหนกันมั่ง ใช้กี่ชั่วโมง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วย และเจอกันคลิปหน้า อยากให้แอดทำคลิปไหน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ บาย